วันนี้เราจะไปบ้านคุณตาเนาะแล้วทีนี้
ตาอยู่กาฬสินธุ์
เออตาอยู่กาฬสินธุ์แล้วเราก็จะ ลองแวะดูหมายนี้ดูเนาะ โอ้หมายนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะ
อ้าวได้อีกตัวแล้ว
โอ้โห ไม่ไม่เมื่อ
ว่าแล้วทำไมมันเงียบแปลกๆ
เหรอ ไหนไหน
เงียบแปลกๆเงียบแปลกๆไม่บอกว่าเงียบแปลกๆ
โห ไหนล่ะ เนี่ยแปลกๆเออ
สามตัว
สามตัวแล้วโอ้โหเก่งยังเลยอ่ะอ้าวมันหาง่ายขนาดนี้เลยเหรอปลากดน่ะโอ้โห
ดู สามตัวติดทำไมมันเงียบจังพ่อ
มา มายังไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำเนาะเรา
สามเหยื่อสามตัว
สามเหยื่อสามตัวนี่ ทีเด็ด หัวหน้าเผ่าเราค่ะ นี่คนสวยของเราเอ
คนที่ได้ปลาสามตัวติด
ง เออสามตัวติดแล้ว ตื่นเต้นไหมลูก
เป็นมาก
ตื่นเต้นมากโอ้โห
แต่ไม่เคยทำอะไรมาก่อน
เอออย่าไปกวนน้องนะ
ทุกคนมาดูนี่ ใครมีลูกนะมาดูนี่อยากลงไปมากเลยนะ
ลงไปไม่ได้หรอกลูกพอดีมีวัยรุ่นเขาเล่นน้ำเออ
ดู นี่ เขามาดำน้ำหาปลา ถ้าโอกาสหน้า น่าจะได้มาเล่น พี่ๆเขาเล่นตรงนั้นอยู่
เอออ่า อุ๊ย ทำไมมันกินง่ายขนาดนี้ วันนี้เราแอบปิดร้านมาเนาะวันหยุดเนาะ
ใช่
แอบปิดร้าน กะจะไปหาตาเบนกับยายนง อยู่บ้าน อุ๊ยป๊าป๊าเอาอีกแล้วอ่ะ อย่าพึ่งนะลูกนะ
ใจเดียว
จะไปบ้านสวนตาเบนเนาะ ก็เลยอ้า โอ๊ยป๊าป๊าเอ้ยกำลังจะกินเลยน่ะ อ่าพี่ใบบัวจะได้อีกไหมนะ
เมื่อกี้หนูไปแตะเอง
อ๋อ <laughs> เท้าหนูไปแตะเองใช่ไหม โอ้โหโอ้ยป๊าป๊ามันทำไมดันแรงจังอะ โอ้ยโอ้ยพ่อพ่อมันดิ้นมากเลยอะ ทั้งสองคันเลยอะ ใบบัวอย่าพึ่งค่ะลูก ตายแล้วตัวเล็กตื่นเต้น
ต้องลอง
ใบบัวหันหน้ามาสิ โอ้ยพ่อมันดิ้นอีกแล้ว พ่ออ้าวใบบัวดึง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 อ้าวโอ้โห แล้วแล้วลูกแล้วแล้ว อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เออเฮ้ยเก่งจังเลยปลาอะไรคะ
ปลาอะไรนะ ปลากด
เออ โอ้ยอย่าไปวางไว้กลางถนนลูก อ่าเอาเอาเอาเลยใบบัวเอาอีกไหม ใบบัวระวังระวัง อ่าใบบัวอะไรเออเหรอ หลุดไหมโอ้โหหลุดหนูลืมดึงเข้ามาไงเออไม่เป็นไรลูกเอามาให้พ่อใส่เหยื่อลูก นี่ความแน่นอนเราอยู่ตรงนี้เอง
เฮ้ย